Blind devotion, empty notions. Like a roaring ocean, slowing motion. Lay down your troubled mind. We are only kind and will kindly cease to be. As we intertwine with the universe and
สวัสดีครับ Firsto ครับ วันนี้เรามาจะมาคุยเรื่อง เอส วี เอส ครับ หรือว่าสงครามระหว่างรัฐ ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นภายอาทิตย์หน้าวันที่ สิบสอง ตุลา ตอนนี้นะฮะ ก็อยู่ใน matching stage จะใช้เวลา สาม วัน ก็รอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะหาคู่ คู่ของเราเองฮะ แล้วเราก็จะมาดู reward กันนะครับ คือของรัฐผมเนี่ย ตอนนี้จะเป็น Jared อยู่ Jared ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็น จูลี่ได้ ฉะนั้นอของคนอื่นอาจจะเป็นโซอี้อยู่นะครับ ก็หน้าตาไม่แตกต่าง แต่คือของที่จะได้เนี่ย ก็ยังเหมือนกันอยู่ ก็คือ prep stage จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า stage แล้วก็ war stage เอ่อห้า stage นี่ก็คือประมาณ ห้า วันกว่าๆเดี๋ยวมีคนถามว่าแล้วมันกว่าๆตรงไหน เพราะว่า ห้า วันเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันฮะส่วน warfare stage เนี่ย ก็จะมีสองวันเกือบ สาม วันนะฮะ ก็คือ warfare ก็คือวันที่เขาตีกัน ส่วนมากก็จะอยู่วันเสาร์ต่อไปเราจะคุยเวลาที่เขาจะเริ่มทุกอย่างเป็น ยู ที ซี คือเวลาในเกมเราจะได้ทุกคนที่อยู่ได้ทุกที่เนี่ยก็จะเข้าใจกันหมด เพราะว่ามันง่ายที่สุดนะฮะ ยู ที ซี เนี่ยมุมซ้ายบนข้างบนเนี่ยสำหรับจอผมเองแล้วเนี่ย ก็จะมันจะปิดอยู่นะฮะ <laughs> มันจะอยู่เหนือเหนือโลโก้ของตัวเอง โอเค งั้นเรามาคุยกันฮะ ว่าสงครามระหว่างรัฐเนี่ย ทั้งอาทิตย์หน้าเนี่ย มันเริ่มต้นกันยังไง โอเค ฉะนั้นออย่างแรกฮะ ก็คือวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เริ่มทุกครั้งเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือตั้งแต่รีเซ็ตคือ ศูนย์ ยู ที ซี ฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็จะวันจันทร์ถึงพฤหัสเท่านั้นนะฮะ ก็คือจะใช้เวลา เอ่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนที่ผมบอกว่าเกิน ห้า วันกว่าๆเนี่ย ก็คือส่วนวันศุกร์เนี่ย จะใช้เวลา สามสิบสาม ชั่วโมง ก็คือวันศุกร์เนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่ เอ่อ ศูนย์ ยู ที ซี แล้วไปจบกับอีกวันหนึ่งเนี่ย คือวันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด เนี่ย ก็จะไปจบที่ แปด ยู ที ซี ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือกี่โมงฮะ แต่คือ แปด ยู ที ซี เนี่ย อยู่ตอนนี้ สี่ สี่ ยู ที ซี ใช่ไหมฮะ ก็ ประมาณตีสองของเวลาผม แล้วก็อันนี้ก็คือเราก็จะ ก็จะจบ prep stage ก็คือ stage แรกเนี่ย อยู่นี่ stage แรกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย วันที่ห้าเนี่ย จบ วันที่ สิบเจ็ด ตอนตีสองของผม ส่วน เราจะมีเวลาพักอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะ หนึ่งชั่วโมง พอถึงเวลา เก้า ยู ที ซี ก็คือเป็นส่วนมากจะเป็นเวลาตี Capital ใช่ไหมฮะ แต่คือครั้งนี้เนี่ย ตี Capital เนี่ย ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะ ครั้งนี้เนี่ยคือ สิบสี่ ชั่วโมง มีเวลาตี สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็ รูเดียวกันก็คือโฮหกชั่วโมง หรือว่าถ้าตีเรื่อยๆก็โฮไว้สัก แปด ชั่วโมงนี่ก็ชัวร์เอาชัวร์ครับ ส่วนไอ้ prep stage เนี่ย ไอ้ตอนนี้เรามาถึง warfare stage ฮะ ก็คือ warfare stage เนี่ย คือวันตีกันเนี่ย จะมีเวลา หนึ่ง ชั่วโมงก่อน Capital กับ หนึ่ง ชั่วโมงหลัง Capital เนี่ย จะสามารถโดดไปตีข้ามรัฐกันได้ ก็คือถ้าพวกบ้าพลังชอบเผาอะไรเงี้ยฮะ ก็มาตามสบายครับ อันนี้ส่วนผมเองเนี่ย ผมเผาตั้งแต่อยู่ใน Capital นะฮะ ถ้าเกิดเราแพ้ขึ้นมาเราก็เกรียนๆก็เผาเผาแม่งหมด <laughs> ฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ เอส บี เอส เนี่ย เป็นวันที่เสียทหารได้เยอะพอสมควร เพราะว่าทหารส่วนมากที่จะตายเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตายเนี่ย คือมันหายไปเลย แต่อันนี้เนี่ยเขาเก็บไว้ให้เราได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน แต่คือเราจะขอเพื่อนใช้ BioCap อะไรพวกนี้เนี่ย ขอเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้ ขอเพื่อนเราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเริ่มต้นที่ สามสิบ ก็กลายเป็น แปดสิบ ใช่ไหมแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะต้องใช้ bio biocap ซื้อกันก็อยู่ประมาณ น่า ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน นะ โอเค อันนี้คืออยู่ใน Warfare Stage มันจะเป็นวันที่ วันสุดท้ายหลัง Capital เราจะสามารถ ขอทหารเอ่อขอทหารให้ให้เพื่อนรักชุบชีวิตทหารกลับขึ้นกลับขึ้นมาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ maximum จาก สามสิบถึงเก้าสิบ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม ก็อาจจะต้องส่งภาพโป๊ไปให้เพื่อที่จะให้เขาส่งเอ่อ help มานะฮะ แต่ก็ ถ้า ง่ายๆก็คือสร้างฟาร์มเอาฟาร์มเข้ามา แล้วก็มา เหี่ยวให้ แต่ละคน เพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถช่วยได้ทั้งหมด สิบ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาฟาร์มของตัวเองเข้ามา heal ให้เราก็เหลือแค่ สี่สิบ ใช่ไหมฮะ ก็คืออันนั้น ส่วน ไอ้ glitch ที่ไอ้ bug นะฮะ ที่ทหารตายแล้ว แล้วพอชุบชีวิตกลับขึ้นมาทหารกลายเป็น double เนี่ย ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะไปเผาตัวเอง แล้วก็ฆ่าตัวเองตายก็ทหารหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ผมลองมาแล้วฮะ รอบที่แล้วผม เอ่อ enlist ไป สี่แสน แล้วก็ ตายไป ห้าแสน ก็ได้คืนมา ก็ได้คืนมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่คือไม่ไม่ double แล้วนะครับ <coughs> ส่วน อันต่อไปครับ เราจะมาคุยกันเรื่อง reward อ่า reward นี่ก็คือตาม rank ของแต่ละ stage มันก็จะมีแต่ละ stage นี่ได้อะไรฮะ แล้วพอ total point นะตอนจบเนี่ยก็จะได้ shard สี่ร้อย shard นี่ก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะ แต่คือเจ้าที่หนึ่งนี่ยังต่ำนี่ต้อง สามพัน ถึง ห้าพัน พลาสมา ฉะนั้นถ้าไม่ ไม่ <laughs> ไม่คิดจะ ลุยเท่าไหร่ก็เอาแค่พอตัวพอครับ อย่าให้ตัวเองลำบาก ส่วน คำถามอันต่อไปก็คือ ไอ้แล้วไอ้ prep stage เนี่ย มันช่วย มันช่วยอะไร คือทำไมเราต้องทำ prep stage แข่งกัน ก็คือ กฎคือถ้า แพ้เป็นเมีย <laughs> ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าเราแพ้ใน prep stage เนี่ยมันมีห้า ห้า stage ใช่ไหมถ้าเราแพ้ stage เนี่ยก็คืออีกทีมหนึ่งจะมาบุก เมืองหลวงของเรา ซึ่งถ้าเกิดเขาชนะเมืองหลวงด้วยเนี่ย เขาจะโฮสอง governor ก็คือเขาจะเป็น governor ทั้ง state เขาแล้วก็ state เรา แต่ถ้าเราแพ้แต่เราชนะ state ไอ้ governor ของตัวเองเนี่ย defend defend ได้ฮะป้องกันได้เมืองหลวงของเราได้เนี่ย ก็เขาก็ยังเป็น governor ของเขาอยู่ เราก็เป็น governor ของเรา อันนี้ หวังว่าเข้าใจนะฮะ ต่อไปเราจะมาง่ายๆ ไม่รู้ว่าในนี้เขามีอธิบายให้ฟังหรือเปล่า เขาคงไม่มีอธิบายให้ฟัง อ่า โอเค อย่างแรกเลยเนี่ย prep อย่างแรกเลยคือ bash ฮะ อ่า วันที่สองก็คือ plasma แล้วก็วันที่เอ่อเออวันวันที่หนึ่งนะฮะ plasma bash แล้วก็ speed up ตาม basic นะฮะ อันต่อไป เอ่อวันที่สองเนี่ยคือ ray แล้วก็ใช้ hero ครับ แล้วก็ plasma อีก แล้วก็ speed up แล้วก็เก็บของ ฮะ อันนี้ผมแปลจากตรงๆจากตรงนี้ให้เลยนะฮะ แล้วก็ส่วน วันที่สามก็คือ bash ครับ spin ray ครับ อันนี้ผมแนะนำ spin ray สำหรับพวก stage สองกับสามนี่ก็คือ ถ้าจะเป็นสายฟรีเนี่ย ก็คือผมเก็บ biocap ไว้ spin วันที่สอง แล้วก็เก็บของ แล้วก็วันที่สามเนี่ย ผมก็จะ ใช้ Hero Flag แล้วก็ Train Troop ตามปกติใช่ไหมฮะ วันที่สี่ Hero Gear Part Hero Gear Design ก็คืออัปเกรด ชุด Hero ใช่ไหมฮะ แล้วก็ Bash ครับ Bash นี่ผมไม่รู้จะ บอกยังไงดีว่า <laughs> มันอัปเกรดยากแล้วก็ไม่มีสิ้นสุดมันยาวมากเลยฮะ มันใช้ของเยอะ แล้ว ถ้าไม่คิดจะซื้อเนี่ย กว่าจะได้ตอนประมาณ สีเงิน หนึ่งกับสีเงินสองเนี่ย มันค่อนข้างนาน แล้วพอ จะกลายเป็นสีทองเนี่ย ก็ไอ มันมันใช้ประมาณสองร้อยอันนะฮะ มันโหดอยู่ อ่าแล้วก็วันที่สี่เนี่ยก็คือ design Chief Badge ใช่ไหมฮะ แล้วก็ Fiend ครับ ก็ Intel ทำ Intel Rally ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ ยังทำได้อยู่ก็เก็บพลังไว้ ส่วนวันที่ห้าเนี่ย Chief Gear แล้วก็ Hero Gear Design แล้วก็ Plasma แล้วก็ Speed Up ก็คือ ถ้าจะเล่นกันดีๆ ก็เราก็ต้อง plan กันดีๆ ว่าเราจะอัดกันวันไหน ซึ่งบางคนอาจจะเก็บ พลาสมาไว้วันที่ห้า เพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ย คนเขาอัดกันกระจุยอยู่แล้ว การันตี หรือว่าอยากจะจอยกับเขาได้ก็ ลุยเลยฮะ ส่วน Warfare Stage อันนี้ ก็ตามปกติฮะ โรง พยาบาล โรงพยาบาลใหญ่เท่าเดิมแต่ enlist จะใหญ่ขึ้น ถ้าจำไม่ผิดนี่ห้าเท่าหรือว่าสิบเท่าเนี่ยแหละฮะ ก็คือส่งเข้า enlist ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราเอาทหารกลับมาแต่ จากประสบการณ์นะฮะ ผมว่าไม่ควรจะ enlist เกิน สามแสน เพราะว่าครั้งที่แล้วผม enlist ไป สี่แสนเนี่ย รอ รอวันทหารกลับเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ ซึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งต่อไปเนี่ยก็จะกลับมาเป็นสงครามลงอ่าง ฉะนั้นก็ ควรจะ อย่าเจ็บตัวเองให้มากนะฮะ ก็อันสุดท้ายเราจะมาคุยเรื่อง reward จากตรงนี้เนี่ย เราจะ มาดูตรง store ตรงนี้นะครับ อู้ของฟรีเก็บไว้ก่อน State Warfare มาแล้ว สามอันบนเนี่ยฮะ Frame Plasma แล้วก็ Fragment เนี่ยครับสามอันนี้เนี่ยคือคนที่จะซื้อได้เนี่ย คือคนที่ชนะ Warfare Stage นะฮะ ไม่ใช่ชนะรอบแรกคืออย่างถ้าลองดูของผมเนี่ยผมมีสองร้อยเก้าสิบสามเนี่ยคือครั้งที่แล้วเนี่ยผมชนะ prep stage แต่คือผมไปตีเมืองหลวงเขาไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพราะว่าของที่อยากจะได้เนี่ยก็จริงๆแล้วก็คือ มีแค่ พลาสมากับ fragment นะได้แค่สามอันเอง ก็คือสามอันเนี่ยก็คือเหรียญห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาท ไม่ไม่ไม่ซีเรียสฮะแล้วก็พลาสมาอีกห้าสิบอันก็โอเค ส่วน ที่เหลือเนี่ยผมไม่จำเป็น หรือว่าถ้าอยากจะได้ รถเอามาขับเล่นนะฮะเจ็ดวันก็ร้อยห้าสิบหรือว่าอันนี้สามวันแปดสิบก็โอเคฮะแต่คือรถอันนี้เนี่ยไม่มี บัฟให้นะฮะเอามาแค่โชว์สวยๆหรือ อาจจะมีบ้าน เดี๋ยวเรามาดูบ้านกันฮะบ้านที่เขาเขาแจกเนี่ยใน Warfare เดี๋ยว อืม ไหนดีเนาะตัวนี้ นี่ตัวนี้ บ้านตัวเนี้ยเนี่ย มันจะมันจะเนียนอย่างหนึ่งเวลาถ้าเกิดเราได้แรงสูงๆนะฮะ มันจะมี โปรเจคเตอร์ฉายมือขึ้นมา เป็นมือของอในเกมนี้ก็ โอเคฮะทุกอย่างก็ ผมคิดว่า cover ทุกอย่างสำหรับอาทิตย์หน้าแล้วก็คือไม่อยากจะดึงวิดีโอมากเพราะว่าตอนนี้ สายสัญญาไว้กับบริษัทเกมฉะนั้นต้องทำส่วนมากให้ออกมาเป็น ภาษาอังกฤษ แล้วก็ถ้าวิดีโอนี้ช่วยคุณ หรือว่า ยังไม่ได้สับนะฮะช่วยสับด้วยครับ
State of Survival. Play now.